สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Little Crazy Tower กันอีกครั้งนะผมเย้วู้ฮู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้พี่ได้พลังผลปีศาจของหนวดดำมาแล้วนะผมทุกคนนี่เลยครับผมว้าว <laughs> ไม่ใช่ครับผมเราได้พลังของน้อง Little มานั่นเองครับผมเรียกว่าเป็นพลัง Dark Path นะผมโอ้โหพลังแห่งความมืดนะผมต้องบอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้นะผมเป็น EP พิเศษเนาะเดี๋ยวพี่จะไปจัดเล่นนะผมแบบ Dark Path ใช้ Dark Path เลยครับผมนี่เป็นไงโอ้โหดู โอ้โหไม่เรียกว่าโอ้โหดูพลังดิ โอ้ โคตรเท่ครับผมพลัง Dark Path นะฮะเอาละครับผมทุกคนในใจคนนี้มาเดี๋ยวไปจัดกันครับผมเราจะเข้าปราสาทแบบใช้พลัง Dark Path อันนี้ครับผมระวังตกตายนะ เคาะประตู เคาะประตูอันนี้พี่ยังคาโหมดยากโอ้โหไปแล้วครับผมพี่ยังคาโหมดยากอยู่เลยนะผมนี่เป็นไง แกจะจับฉันเหรอแกดูพลังด้วยฉันได้พลังของน้องมาแล้วนะ เอาละครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่จะพึ่งด้วยพลังพิเศษนะครับผมคือพี่เล่นมาหมดแล้วโหมดง่ายโหมดยากเนาะก็มันไม่เกี่ยวว่าพี่จะชนะเพราะว่าพลังของน้องนะครับผมง่ายไหม <laughs> ปกติเราต้องเดินนะปกติคือต้องเดินนะขอโทษด้วยโอ้โหอันนี้คือแบบนี่ลอยตุ๊บหมิ่งเลยครับผมลอยแบบนี้เลยอะ เอาแล้วประตูอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว พี่ลงไปโอ้โหเจียวนิดเดียวเจียวนิดเดียวเกือบตุยละ เอ้ามีคนโดนระเบิดมาผมทุกคนเราจะใช้พลังของน้องให้มีประโยชน์ที่สุดครับผม นี่เป็นไง โอ้โอ้ยพอกดแล้วมันลอยอย่างเดียวเลยว่ะ มาเลยน้องสาว อย่าตายนะผมตายแล้วพลังมันจะหายหรือเปล่าไม่รู้โอ้ยโอ้โหมาแล้ว ว้าวน้องจะมาจับแล้วน้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งมือจะถึงแล้วมือจะถึงแล้ว <laughs> โอ้ยเอา ขนาดลอยยังโดนจับเลยเหรอวะ โอ้โหก็มันเป็นพลังของน้องเขาครับผมทุกคนเอาละผมมันเป็นพลังของน้องเขานะฮะอย่าไปใช้ต่อหน้าน้องแค่นั้นใช่ไหม ได้ดิมาดิ เอาดิมาดิ ก็มาดิครับผมจังหวะนี้ไม่ใช้ก็ได้ครับผมโอ้โหพลังของน้องพลังของน้องจะถึงเอ้ยโอ้โห มาน้องเขาไม่ให้ใช้พลังครับผม ได้ดิ ได้ดิพลังใช้ไม่ได้ใช่ไหมโอ้แล้วเราคาอยู่โหมดยากด้วยนะประเด็นอะ โอ้โอ้ <laughs> เรียบร้อย อย่าห้าวกับพี่น้องดูด้วยดูด้วยพี่ก็พลังของน้องนั่นแหละโอ้โหแต่มันจะลอยอย่างเดียวเลยวะ มันจะลอยอย่างเดียวเลยวะอุ้ยโอ้โห เอ้า <laughs> อย่างนี้สบายบือครับผมโอ้ก่อนหน้านั้นเรากระโดดมาแล้วไม่มีปัญหาครับผมมันดีเป็น part พิเศษนะมันต้องมันต้องมีอะไรหน่อยหุยอันนี้เราลัดทางได้เลยดิโอ้โห โอ้โหคือแบบง่ายจัดครับผม นั่นละนั่นละโอ้แวบเข้าให้แวบเข้าให้มา นี่ลอยเอ้ยเอา ไป <laughs> เดี๋ยวทำไมลอยแล้วมันตายอ่ะ เดี๋ยวทำไมลอยแล้วมันตายอ่ะ เฮ้ยจ้า เอินเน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 ินอ๋อมันตกแล้วมันเจ็บหรือเปล่า อาจจะใช่ เอาละครับผม นู่นพลังน้องพลังน้อง สอยได้สอยแล้วนะ ฟึบฟึบ ฟึบ เธอกลัวแสงแล้วสิก็เธอเป็นความมืดใช่ไหมนี่ครับผมเราก็ไปอย่างนี้แหละพลัง Dark Part <laughs> คือกดบ้างไม่กดบ้างครับผมมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันยากครับผมเราก็เลย ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วอะดูดิ เนี่ยเราพลังแห่งความมืดครับผม เราไม่ต้องเป็นต้องกระโดดครับผมโอ้โหกระโดดมันง่ายไหมมันก็ง่ายครับผมไอ้เจ้าหนูพวกนี้นี่ อ่ะหนูก็ต้องทำด้วยใช่ไหมเราบอกแล้วเราต้องใช้พลัง Dark Part ให้มีประโยชน์ครับผมพลังแห่งความมืดที่ได้มาจากน้องโอ้ยเอ้า อะไรก่อนสิ คือทำไมถึงตายอะเดี๋ยว what ตรงที่ไม่ควรตายก็ตายตรงที่โอ้โหอะไรวะ มาดิ มาดิพลังปะ <laughs> เอานี่เลยได้ไหมขึ้นนี่เลยได้ไหมโอ้เราต้องไปเอาลูกแก้วก่อนครับผมโอ้โอเคโอเค โอ้นี่เราไปแบบนี้เลยครับผม ไอ้เอ้ยโอ้โหไอ้เจ้าปีศาจมันมองอยู่ข้างหน้าเจ้าปีศาจมันรออยู่เฮ้ยโอ้โหทุกคน ลายตาหน่อยนะ ไปละเจ้าปีศาจมันรออยู่ไปละ <laughs> อย่าไปกลัวพลัง Dark Part ของฉันเลยเหรอ นี่ฉันเป็นเจ้านายของแกนะ ฉันเป็นเจ้านายของแกนะเว้ย เอาละครับผม นี่ไงเป็นไง ได้แล้วลูกแก้วลอดมือไปเลย โอ้ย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 โอ้โหมันเกือบกินหลัง โอ้โหตรงนี้กระโดดไปมันง่ายกว่านะเอาจริงๆ พี่ว่าพี่กระโดดง่ายกว่า <laughs> แต่เราต้องใช้พลังครับผมเราได้พลังมาเราก็ต้องใช้ใช่ไหมไม่งั้นมันจะไม่โอ้โหโอ้โหดูพี่ลอยไปแบบนี้เลยเหรอพี่ลอยไปแบบนั้นเลยเหรอวะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไอตัวอยู่ข้างหลังก็มา ดีดีดีเราลอยไปเลยเราลอยไปเลยเออละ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 เออละละเรามองมุมมองนี้ก็ได้วะ ฟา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 ร์มฟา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 ร์มเออละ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 มาแล้วดีดีดีฟุบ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 พลังแห่งความมืด แวบเขาให้เป็นไงเล่า ใหม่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 ลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาวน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 โอ้โหดูความมืดดิดูความมืดดิโอ้โคตรเท่เอาพี่ลอยไปก่อนได้ไหมลอยไปก่อน <laughs> ไหนๆก็ได้พลังมาแล้วท่าเขาตลกเลยว่ะ บาซูก้าเราก็มีแล้วมีทุกอย่างครับผม เฮ้ย ไอ้โอ้โหโอ้โหตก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 หัวตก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 แล้ว ตกแล้วโอ้โหหัวติด เออได้ละได้ละขึ้นขึ้นดีๆขึ้นดีๆป่ะพี่ เฮ้ยไม่ต้องใช้มันบ่อยก็ได้นะไอ้พลัง <laughs> เราได้พลังของน้องมาไม่ใช้ได้ไงเอาละครับผมถึงตรงที่เราจะต้องสู้กับน้องแล้วดีเอ้ยเอา เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่ไงนี่ไงเป็นไง ค่อยๆลงค่อยๆลงครับผมจอมน้ำจอมน้ำแบบเท่ๆเป็นไงเรา อ้าวมาดิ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  ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยยิงผิดยิงผิดเรายังค้างอยู่โหมดยากอยู่นะผมเพราะฉะนั้น นี่ไงนี่ไงมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ เรายังค้างอยู่โหมดยากอยู่โอ้ยน้องก็จะถึกหน่อยครับผมและน้องเดินด้วยจ้าจังหวะนี้พลัง killer พันใช้เลยได้วะตอนเนี้ย ไปอยู่หลังปราสาทได้ไหม เฮ้ยพี่ลองยิงจากข้างบนดิ เอาละครับผมนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ลิงยิง <laughs> อุ้ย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 หมดหลอดหมดหลอดโอ้มันไม่ได้ครับผม อย่าไปใช้นะฮะ โอ้มันไม่ได้ครับผมโอ้โหไม่ได้นะใช้การไม่ได้ครับผมฟุบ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 มา เราอย่าไปบินเล่นครับผมนี่นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาจากหลุมขึ้นมาจากหลุมนี่ยืนสอยเลยยืนสอยเลยยืนสอยเลยบุ้มบุ้มบุ้มนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออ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 นั่นละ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  เออเออเฮ้ยใช้พลังอีกแล้ว โอ้ใช้พลังบ่อยมาก เออ คือรู้แล้วว่าผมโหมดยากมันต่างกันยังไงครับผมน้องมันจะถึกขึ้นครับผมสังเกตดิ แค่นั้นครับผมแต่แมปในด่านไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะแค่น้องมันถึกขึ้น เอาละปุ๊บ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 โอ้ยพี่โอ้ โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับนี่ไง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 โดนโดนดิโดนรัวๆโดนรัวๆดิโดนรัวๆโอ้โห โอ้ยจังหวะนี้เอ้ยใช้พลังอีกแล้วใช้พลังอีกแล้ว เอาละผมหลบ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 โอ้โห ใช้พลังเอ้ยใช้พลังบ่อยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเรานอนเลยครับผมโอ้ยนี่ไงนี่ไง คือคนที่เห็นตัวมันคนละตัวกันเนาะใช่ไหมอุ้ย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  มาดิ นี่ไงโอ้มันยิงจากข้างหลังบังเกอร์ไม่ได้ครับผม นี่ไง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 ยิงเสรินเขาเรียกยิงเสริน <laughs> มาดีมาดีดีดีเรายิงข้างหลังนี้ครับผมนี่ไงนี่ไงระยะนี้ไม่มีพลาดอุ้ยใช้อีกแล้วใช้อีกแล้ว ว้าว ขยันใช้ซะด้วยครึ่งหลอดแล้วครับผมตอนนี้นี่ไงนี่ไงโอ้โหกลับมาเล่นใหม่แบบโหมดยากครับผมนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่เจอพลัง Dark Power เจอพลัง Dark Power โอ้ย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  วู้ฮู้เรียบร้อยครับผมเย้วู้ฮู้ขึ้นไปหาน้องหน่อยขึ้นไปหาน้องหน่อย น้องไปแล้วอะ <laughs> น้องไปแล้วครับผมทุกคนโอ้โหเป็นไงอะเจอพลัง Dark Path ไปโอ้โหแต่จริงๆมันใช้ไม่ได้นะผมพลัง Dark Path เนาะก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องจบกันไปครับผมโอ้โหวันนี้เรามาถึงมิสเตอร์พิซซ่าอีกแล้วผมส่งพิซซ่าให้เขามันไม่มี achievement ขึ้นแล้วเนาะเพราะว่ามันจบแล้วครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับผมทุกคนนี่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผมโหดูดิโหโห โห พลังแห่งความมืดนี้ช่างดีเหลือเกินวู้ วู้ โอ้ทุกคนดูดิโอ้โหแบบนี้ก็ได้เหรอวะ